สวัสดีครับ มาพบกับ ผมนทีเทพนะครับ มาในเนื้อที่1ไร่ โปรเจกต์ใหม่ เนื้อที่1ไร่เนาะโปรเจกต์ใหม่1ไร่ เป็น แบบโคกหนองนาก็ว่าได้นะฮะประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น งานขุดเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้งานขุดเราเรียบร้อยแล้ว นะครับงานปรับเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้งานต่อไปที่เราจะทำก็คือ เป็นงานวางระบบน้ำเข้านะฮะอันนี้เป็นน้ำบาดาลที่ผม เจาะไว้ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกนะครับประมาณ100เมตร ก็ทำการต่อระบบน้ำ เพื่อที่จะมาลง ในคลองนะในคลองในสระที่เราขุดไว้แล้วก็ อันนี้เป็น EP ที่3ละนะฮะ EP ที่2ยังไม่ได้ลงให้ดูเลยนะฮะเป็น EP ที่3ละ เป็นงานเดินท่อแล้วนะฮะงานเดินท่องานวางระบบน้ำเข้าละ งาน วางระบบน้ำเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เป็นงานปลูกก็จะ ปลูก ทั้งปลูกทั้งวางท่อเข้าไปด้วยกันคู่กันไปเลยนะครับ ตอนนี้เราต่อน้ำเข้ามา แปลงนี้ก่อนนะฮะ แปลงนี้ผมก็ทำการวางท่อไว้อยู่ เพื่อที่จะ ให้ล็อกที่1กับล็อกที่2ใน เขาเชื่อมหากันนะฮะเขาเชื่อมหากัน โดยการวางท่อลอด นะฮะท่อลอดถนน เนี่ยฮะแล้วก็วางระดับน้ำ นะฮะใส่ข้องอวางระดับน้ำไว้เพื่อที่จะให้ น้ำของเขาเมื่อถึงจุดที่เราวาง ระดับน้ำเขาจะล้นจากท่อ ไหลลงไปด้านล่าง เห็นไหมฮะ ไหลไปอีกล็อกหนึ่ง เนาะไหลอีกล็อกหนึ่ง เราก็จะได้ไม่ต้องต่อน้ำเพื่อที่จะ ไปทุกล็อกนะครับเราต่อน้ำไปแค่2ล็อกนะฮะก็คือ ล็อกนี้ นะฮะ ล็อกนี้กับล็อกโน้นเพราะว่าเราไม่ได้ฝังท่อ2ล็อกนี้ไม่ได้ฝังท่อเชื่อมหากัน นะฮะ ก็เลยต้องต่อท่อเดี๋ยวต้องต่อท่อไปตรงโน้นอีก นะ ตอนนี้ท่อผมไม่พอ นะท่อผมไม่พอ เดี๋ยวผมจะต้องไปรื้อท่อจากข้างบนลงมานะท่อที่ผมไม่ได้ใช้ตรงนั้น นะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ใช้อยู่แต่ว่า ตอนนี้ ปั๊มไดโวเสีย นะครับปั๊มไดโวเสียแล้วก็เลยไม่ได้ใช้บนขอบบ่อสมทบ นะครับตรงนั้นไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็เลย เดี๋ยวจะไปรื้อท่อตรงนั้นออกลงมาใช้ตรงนี้ นะ นี่วิธีการเดินท่อเนี่ย ผมก็จะวาง อันนี้เป็นท่อ2นิ้วนะ ท่อ2นิ้วที่ต่อมาจากน้ำบาดาล เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ผมก็จะตรงนี้ตรงเป็นตรงกลางของฝั่งทิศนี้ นะของฝั่งนี้ของสระนี้ นะ ผมก็จะวางท่อเป็น3ทาง3ทางแบบนี้นะฮะ2นิ้วลด1นิ้วแล้วก็ใส่บอลวาล์วตัวหนึ่ง เพื่อที่จะใช้สายยาง นะฮะเห็นไหม เนี่ย เพื่อที่จะใช้สายยางสวมแล้วก็ ทำการเดินรดน้ำบริเวณใกล้ๆตรงนี้ นะครับบริเวณใกล้ๆตรงนี้ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะใส่ บอลวาล์วอย่างนี้ตัวหนึ่ง นะครับเตรียมไว้เมื่อกี้ที่ให้ดูนะฮะเรียบร้อยแล้ว ตัวหนึ่ง <coughs> อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ตรงโน้น นะฝั่งโน้นเพื่อที่จะดึงสายยาง เดินรถได้แล้วก็ตรงกลาง เนี่ยก็จะใส่อีก2ตัวเพื่อที่จะใส่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะดึงไป ฝั่งทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะอันนี้เป็นทิศตะวันออกฝั่งที่ผมยืนเป็นทิศตะวันตก นะฮะ เมื่อวานก็ทำการ ดัดแปลงนะ ดัดแปลงพลิกแพลงนะท่อ เนื่องจากว่า ท่อตรงเนี้ยปกติเขาเป็น3ทาง เป็นท่อ3ทางแล้วตัว3ทาง2นิ้วรถ4หุ่นเนี่ยเขาหักผมก็เลยใช้จุ๊บมาปิดเนาะ แล้วก็ทากาวแต่คิดว่าน่าจะ อยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็หักเหมือนกันแล้วก็ทำการผ่าท่อขนาด2นิ้ว มาโอบด้านข้างด้านนอกนะทากาวแล้วก็ใช้ยาง ในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะพันให้เขาแน่นไว้ นะก็น่าจะใช้ได้นะน่าจะใช้ได้ ส่วนตรงไหนที่เขาซึมออก ก็เป็นการ วางน้ำหยดตรงนั้นไปเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็เอาต้นไม้เอา พืชผักอะไรก็ได้ไปปลูกตรงนั้นเพื่อที่จะให้เขา ได้น้ำไปในตัว นะ ที่ผมจะปลูก อันนี้เป็นข้อต่อเดี๋ยวผมจะต่อท่อไปโน้นอีก งานปลูกก็ยังมี เรื่อยๆนะฮะยังต้องปลูกเรื่อยๆก็คือ ตอนนี้มีต้นชัยยา เนาะต้นชัยยาเนี่ยผมปลูกไปแล้ว ข้างนี้ปลูกไปแล้วปลูกไป3ล็อกเหลืออีกล็อกหนึ่งยังปลูกไม่เสร็จ นะครับยังปลูกไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราก็ คือตอนนี้ดินเขา ยังพอที่จะนิ่มอยู่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปปลูก นะไปปลูก ต้น ชยา นะ อาศัยจังหวะที่ดินนิ่มๆเนี่ยแหละเราก็เอา ต้นเขาไปเสียบไว้นะไป เดี๋ยวให้เพื่อนๆ มองดูอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ มา ตัดเป็นท่อนๆนะ เป็นท่อนๆง่ายๆเลย เนี่ยเสียบฟืบเนี้ยนะฮะ ก็ ทำการเอาไปปัก หมดถังแล้วแต่ว่ายังไม่พอ นะครับยังไม่พอ เดี๋ยวก็จะไปตัด มาเสียบอีก นะครับ ทำเป็น2แถว เดี๋ยวผมจะ เสียบตรงระหว่างไหล่ ตรงเนี้ยแนว slope นะฮะตรงกลางๆนะตรงที่มันยัง ไม่โดนน้ำท่วมนะกะประมาณว่าที่มันจะไม่ให้โดนน้ำท่วม นะฮะก็จะทำให้เป็น2แถวถามว่าทำไมถึงต้องเป็นต้นชยา นะฮะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยแล้วทำไมต้องปลูกเยอะแยะเลย ผมปลูกทุก2แถว ทุกๆ2แถวทุกๆล็อกเพราะว่าล็อกตรงนี้มันมีทั้งหมด4ล็อก นะฮะ4ล็อก อันนี้ฝั่ง เอาฝั่งทิศนี้ อันนี้เป็นทิศเหนือฝั่งตะวันตก นะฮะ ทิศเหนือฝั่งตะวันออก ทิศ ตะวันออกฝั่ง ทิศใต้เนาะ ทิศใต้ฝั่งตะวันออกแล้วก็ ทิศใต้ฝั่งตะวันตกนะทั้งหมดมี4ล็อก แบ่งล็อกเท่าๆกัน นะครับแบ่งล็อกเท่าๆกัน โดยประมาณว่าให้มันเท่ากัน นะครับ จะปลูกต้นชายาทั้งหมดเลยนะครับ แบบเหมือนกันนะฮะแบบเหมือนกันเลย คือปลูก2แถว นะปลูก2แถว แล้วก็ ทุก4ล็อกนะครับ ทำไมต้องปลูกเยอะแยะ เพราะต้นชายาเนี่ย ปลาชอบกินเนาะปลาชอบกิน เวลาที่เราทานไม่หมด เราก็สามารถที่จะ เด็ดๆนะหรือว่าตัดแต่งต้น นะครับเวลาเขาขึ้นเยอะเราก็โยนลงไปในสระเป็นอาหารปลานะครับเป็นอาหารปลาไปเลย เราก็จะได้ไม่ต้องเปลือง หัวอาหาร นะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติตอนนี้ก็เหลือโคกไว้ตรงนู้น เหลือโคกไว้ตรงนั้นประมาณ120ตารางเมตรถึง140ตารางเมตร นะฮะทุกๆล็อกนะฮะทั้งหมดมี4ล็อกนะครับ4ล็อก ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยว งานท่อก็จะเดินมานะเดินมาใส่ <coughs> ตรงเนี้ยนะฮะ2ล็อกเสร็จแล้วผมก็จะ งานปลูกก็จะเริ่มเข้านะฮะเริ่มเข้าก็ปลูกควบคู่กันไปเนาะ งานท่อเข้างานปลูกก็เข้า นะครับแล้วก็ งาน รดน้ำมันก็จะ ตามไปด้วยนะครับเนาะงานดูแลแล้วก็งานปลูกก็จะควบคู่กันไปทั้งหมดเลย นะก็ฝาก เพื่อนๆติดตามดูนะครับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว ต้นชยาวันนี้ผมจะไป เอากิ่งด้านล่างมาปลูกนะครับมีอยู่แล้ว มาปลูกให้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปขุดต้นกล้วยละ นะเป็นกล้วยหอมทองเป็นกล้วยน้ำว้าน้ำว้า ปากช่องน้ำว้า เตี้ยนะแล้วก็ หอมเขียวเอยอะไรก็แล้วแต่ผมจะเอามาลง นะฮะมาลง ไว้ก่อนเนาะ ลงให้เยอะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาโตเราค่อย เลือกเอาเลือกสรรเอาว่าต้นไหนที่เราจะเอาไว้เรื่องไหนที่ต้นไหนที่ไม่สวยเราก็จะเอาไปให้ สัตว์เลี้ยงกินเรามีวัวเรามีไก่นะเรามีปลา นะครับ ก็จะเป็นอาหาร ธรรมชาติที่สามารถเอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะฮะเนาะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่รับชม นะครับก็จะพยายาม ทำคลิปให้ยาวนิดนึงนะเพื่อที่จะเป็นการบันทึก ความทรงจำในการ เริ่มต้นทำ ในที่แปลงนี้เป็นโปรเจกต์1ไร่ นะฮะโคกหนองนาโมเดลอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะฮะนะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ